รถเข็นไฟฟ้ารุ่น CM-601 เป็นรถเข็นไฟฟ้าที่ผู้ใช้งานสามารถปรับเอนนอนได้ด้วยตัวเอง เบาะรองนั่งและพนักพิงเป็นเบาะหนังเกรดพรีเมียม และมีที่นั่งกว้างทำให้ผู้ใช้งานรู้สึกนั่งสบาย พร้อมด้วยหมอนรองศีรษะที่รองรับสัดส่วนของผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดี โครงสร้างผลิตจากคาร์บอนสตีล มีความแข็งแรงทนทานต่อการใช้งาน และมีสปริงโช้คช่วยลดแรงกระเทือนในระหว่างที่ขับเคลื่อน สามารถรองรับน้ำหนักผู้ใช้งานได้สูงสุด 120 กิโลกรัม มีล้อหน้ายางตันขนาด 8 นิ้ว และล้อหลังยางตันขนาด 12 นิ้ว เป็นยางตันทุกล้อใช้งานได้ยาวนานไม่ต้องเติมลม มาพร้อมกับกำลังมอเตอร์ขนาด 250 วัตต์จำนวน 2 ตัว สามารถขับเคลื่อนบนทางลาดชันได้อย่างสบาย ด้านหลังมีล้อกันหงายที่ช่วยพยุงรถเข็นให้เกิดความปลอดภัยแก่ผู้ใช้งานได้มากยิ่งขึ้น สำหรับรถเข็นไฟฟ้ารุ่น CM-601 สามารถใช้งานได้ 2 ระบบ โดยระบบไฟฟ้าผู้ใช้งานสามารถใช้ Smart Joystick เพื่อบังคับรถเข็นขับเคลื่อนตามทิศทางและความเร็วที่ผู้ใช้งานต้องการ หากมีการชาร์จแบตเตอรี่ 1 ครั้ง รถเข็นสามารถเดินทางได้ไกลถึง 25-30 กิโลเมตร และระบบแมนนวล ผู้ดูแลสามารถเข็นทางด้านหลังได้เหมือนวีลแชร์ทั่วไป ที่วางแขนสามารถเลื่อนปรับระดับสูงต่ำให้พอดีกับสรีระของผู้ใช้งาน และที่วางแขนสามารถถอดออกได้ทั้งสองข้าง นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อเพิ่มความมั่นใจสำหรับความปลอดภัยต่อผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดี หากต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม หรือติดต่อเราเพื่อให้นำสินค้าไปให้คุณทดลองที่บ้าน สามารถติดต่อตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ